สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีจ้าน้องฝ่ายวิถีอีสานจ้า
สวัสดีจ้านางวิถีอีสานจ้า
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะน้องฟ้าเนาะ
จ้า
ครับผมครับ พบพ่อกับตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้พอดีเมื่อนี้นะครับเนาะก็ มีข่าวดีพี่น้องครับผมครับสำหรับ น้องคำแสนเฮานะครับเนาะว่าออกลูกยังกลางคืนพี่น้องครับ น้องฝนก็เพิ่งทั่วออกไปพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับสำหรับสมาชิกใหม่พี่น้องครับผมครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะครับเนาะทางนี้กับลุงฝนสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ไปไหนก็ลุงออกแต่เหิงไป ตรงนี้พี่น้อง
มันลุกเหรอ
เอา งัวลักออกลูกบุหูเมื่อพี่น้องเอ้ย ที่ไหนล่ะพัน เอ้ โอ้ยสวัสดีครับผมพันอุ้ย
ครับ
ไปไหนอุ้ยนี่
โอ้
ลูกดูดนมตู้ๆแล้วพี่น้องครับนี่น้องคำแสนพี่น้องอย่าไปแง่สายตาเขา นี่พี่น้องครับน้องกำลังออกอุ้ยเอ้ย
ตัวผู้
เฮ้ย ตัวผู้ ตัวผู้ยังไงเดี๋ยวนี้พันอุ้ย เบิ่งง่วงไหนว่าตัวผู้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ตัวผู้เตะ
ตัวผู้จังได้
ตัวเมีย
<laughs> โอ้ ตนายให้น้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
ตัวเมียเตะ
แข้งขาเพิ่นพี่น้องครับผมเนี่ย
ตัวผู้หรือตัวเมียพ่อ
โอ้ยกระตัวผู้แล้วพุ่นนะ
แม่ตัวผู้
<laughs> น้องบอกป่อง
บักป่องบ่ทันได้เห็นน้อง
พี่น้องครับพุ่นนะ ยุงแท้อุ้ย เห็นไหมพี่น้องเอ้ยดูดนมตับๆแล้วพี่น้องครับ
ให้มันกินได้บ่นี่พ่อ
เอามาให้แล้วลูกวะมาพี่แล้ว เอาพอดีน้องฟ้าได้ยาน้ำนมใหม่เพิ่น โอ้ยค่อยๆว่างมันลูก
เอา
หามัน
นี่ลูกอ่ะ โอ้ยนี่ ยานมยาน้ำนมยาน้ำนม
อย่าเฮ็ด นี่แม่
คือว่าหยังนะ
เขาสิซนเด้ล่ะ
อันนี้ยังไม่มีซื้ออยู่ซื้อว่าอย่างก่อนน้องฟ้า
คำแสงนี่ก็อิหยังน้อ อายก็ซื้อป่อง
แมงยุ่งบ่นี่
ยุ่งกันนะลูก ยุงกับหลายเพราะยุง
ซื้อหยังน้อ
แม่บอกมาว่าลุงฝนว่าออกลูกแล้วนะพี่น้องครับผมครับแต่ว่าก็คล้องหลายมือได้พี่น้อง นี่ครับผม ถือว่าเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ยังกลางคืนพี่น้องครับ ลักออกเองพี่น้องครับปาน
นึกว่ามันสิใหญ่ตัวเมีย
อีแดงนะครับน้องหรือว่าน้องแดงครับพี่น้องครับ เอาเป็นอะไรก็ไปเลี้ยงพี่น้องครับ
โอ้ ขี้ออก
ทั้งขี้ทั้งเหนียวออกพร้อมกัน
<laughs> นี่นะพี่น้องครับกำลังหาดูดนมพี่น้องครับคุณนะ
แย่งเขาแล้ว พออีแดงอะมันแย่งเขาแล้วเด้
มันเป็นยัง มือแสดงมันกินไหม ดูดนมบ่ได้ติ
คือว่า
นี่ลองเลยหานมบ่ทันได้พออยู่ โอ้ยลองครับพุ่นนะ เอ้า
ทอด
แล้วมันไปทางไหนผมเห็นนมติเห็นนมมันนมบ่เนี่ย
อุ่นแล้ว
โอ้ยพี่ลูกเอ้ยนมพี่น่ะ
ปอด
ลองบีบ
ที่แดงหน่อยมันแย่งเขาไปกินหมดเลยดินะ เขาไม่ได้กิน
หาเขากินไหม
ตัวผู้ไหม
นี่พี่น้องเอ้ยเห็น นกยืนแล้วเข้าเดี๋ยวนึงพี่น้องครับ
บ้าน
นี่นมมันนี่เห็นว่าลูก
เออยุ่งกัดแห้ง
อ๋อนี่ละดูนมเนี่ยอ๋อ โดยกินไม่ได้
ดูกินเป็นนะ
กำลังจะเสียบ กำลังจะให้โทรศัพท์
เนี่ยมันบ่แม่นนมได้ลูกนั่น ไหนแม่นมแม่
คือหลาย
เนาะ น่ะกินหัวนมบ่ได้ เรื่องไหนพี่น้องเลย
พี่เอาบุเป็นน้ำนี่ คุณพี่ฝนเมาบอก
เอ้ามันเลือกออกไม่ออกไปเลยเนี่ย
เอ๊ะออกงาน
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกหรอก
เบิ้งนุ่มไหลบ่
มันบ่ออกอ่ะ
มันจะ เอามือ
โอ้ยนี่
มันบ่แม่นมัน
กินได้บ่ล่ะ
อ่านมาพี่ มันไหนพี่ต้องให้มันดูดตัวนี้
ออกมาในทางหนึ่งจริง
ว้ายผุดแล้วเนาะ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยวันนี้
ออกอีกลูกออกอีกออกอีก อ้าวอีห่าไปกินของเขา
โอ้ยหมานพี่น้องครับหมาบักเทิกงัวกันเลย เลี้ยงงัวมานี่พี่น้องครับมีแต่เทิกกับเทิกพี่น้องเอ้ย หากก็ได้แม่สองตัวพี่น้องครับงัวคอกนี่โพดแล้วโพดหมาได้เทิกไป
ระวังเด้อ ออกลูกหอยมันแข็งลูก
ไป มึงนะคนนะคนนะ คนนะพี่น้องครับผม มองที่ดูดนม มานี่ลงมา มาพี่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 
คำแสนคำหมื่น ซื้อคำหมื่นก็
เรื่องไหนยุ่ง
แม่ซื้อคำแสนลูกกับต้องซื้อคำหมื่น
โอ้ โหแต่ยุ่งละ อ๋อเห็นไปเห็นนมไปบ่เนี่ย เออ เลียแล้วเลียแล้วเลียแล้ว หัวนมมันใหญ่โพด นะพี่น้องเอ้ย
หัวใหญ่ก็ปาก
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เดี๋ยว ตอนนี้ถ่ายแต่น้องเขาเนาะพันดุยเนาะ เอาเนี่ยพี่น้องครับเนี่ย น้องเขาจังไรก็ออกดอกนะครับติดตามกันไปในห้อง เนี่ยพี่น้องครับเรา คือออกยากแท้พันอุย มึงนะพี่น้องเอ้ย เบ้ยพี่น้องครับ
อยู่อยู่อยู่
พาดูนี่ตามติดเลยพี่น้องครับสถานการณ์ตอนนี้
อยู่อยู่ลูกอยู่อยู่เออ
อย่าไป บอกมันอยู่ มันจะตกใจ
จบมือ
อย่าไปแย่งครับกว่านั้นมันตกใจอยากอายบวกแล้วนี่ นี่พี่น้องครับมันก็จะออกง่ายออกช้าแท้
บอย
ทำมาตุบ้อง
เออ
อันตะบ้อง
มันไปพูดไว้นะพูดนะพี่
ผูกไว้ไม่ได้ดอก
เป็นแต่แง่พูดเว้ย
จังน้อยกะถีบน้อยกะถีบคน
ไปทำยังไงมันไว้
นี่นะพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ไม่ใช่โอ้ย
<laughs> เอาตรงไว้ท่าน นี่นะพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ไปจับมันมัดนะพี่
ประมาณดอกแต่ธรรมศาสตร์มันเป็นน้ำลูกมัน
เออมันธรรมชาติง่ายอยู่ที่แล้วไป
ไก่ออกแล้ว
โอ้ย
<laughs>
โหระบบมันยากนำกันเลยละเอ้ย
บอกมันบอกว่าออกซะออกซะลูกออกซะ
ออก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 จากกำแพงออกแล้ว โอ้
<laughs> ท่านอุ๋ยพี่น้องเอ้ยใส่ความพยายามไปลูกพี่น้องครับเพื่อจะได้กิน
ละเมื่อยแล้ว
เอ้ยเนาะท่านอุ๋ยเอ้ย
ออกผมออกครับให้พี่กระเทย มาไว้ มันไว้น้ำลูกมันหักมันเลียแล้วลูกมันหัก
<laughs> แองเก็นั่งเหงาเสียเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่พันอุ๋ยว่าถางแต่พอตี 3บุย
ครับผม
โอ้ยโมแมนโอ้ยปวดโพดเลยเว้ยพี่น้องครับเพิ่นว่าไฟได้กินน่องงัวนะครับตอนนี้กำลังต้มน่องงัวพี่น้องครับเพิ่นน่ะโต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  โอ้ถือว่าน่องไงบ่พันอุ๋ยเมื่อคืนนี่
ใหญ่เติบครับ
ไงอยู่บ่ พี่น้องครับเดี๋ยวต้มตะกอนพี่น้องวันนี้เฮาป้าดพี่น้องครับคักแน่ล่ะไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวเฮามาอัปเดตเบิ่งพี่น้องครับสำหรับ น้องคำเมินนะครับเนาะ <laughs> น้องคำเมินหรือว่าบักคำเมินพี่น้องครับผมครับลูก น้องคำแสนพี่น้องครับผม วันนี้ก็แม่ทิพย์กาเพิ่นก็แยกไม้เพิ่น มาไหวเพิ่นอยู่ต่างหากพี่น้องครับเนี่ยคน เดี๋ยวเนาะน้องคำเมินนี่เนาะ กำลังกินนมได้พี่น้องครับ เออ อันนี้ก็แยกไว้เพิ่นไว้ซะก่อนพี่น้องครับบ่ให้เพิ่นเข้าบ่ให้ตัวอื่นเข้ามา ในช่วงที่ลูกเพิ่นยังอ่อนอยู่น้องครับผม กินนมดีตัวพี่น้องครับเนี่ย ถ้าอยู่พี่น้องครับนมแม่เพิ่นเป็นตาอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องครับสำหรับน้องคำเมิน น้องฟ้าตั้งชื่อว่าน้องคำเมินเพิ่นว่า น้องคำเมินด้วยคำแสน นั่น ก็ถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่พี่น้องครับผมสำหรับน้อง คำหมื่นเฮานะครับเนาะ นี่พี่น้องครับผมครับป้าพี่น้องไอ้ต้มตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำมับแล้วพี่มอดเนาะ
ครับผม
โอ้เชฟเมนูอย่างกับพี่ขึ้นมาเนี่ย
ซอยจุครับน้องนุน้องงัวครับ
ครับผมอันนี้มันไม่ซอยจุมันเมาผิดตัวนี้
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าต้มซั่ว
ต้มซั่วก็ได้ครับ
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งในพี่น้องครับนี่ เอามาซอยเรื่อยๆพี่น้องครับผม
ครับผม
อุ้ย
ต้มซั่วนะครับเนี่ย
ต้มซั่วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ติดตามกันพี่น้องเอ้ยปกติเอ็มเมนูอย่างไรพี่คำได้มากเสีย
ก็ส่วนหลายนี่สิอ้อมครับ
ออมเนาะต้มซั่วบ่ได้เคยมา
ครับส่วน ครับผม
รอติดตามพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องครับหลังจากซอยอย่างเรียบร้อยแล้วพี่มอนเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็เริ่มปรุงพี่น้องครับสำหรับเมนูเด็ดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้องครับผม
ครับ
ซั่วเราพี่น้องครับมื้อนี้ ซั่วน้องงัวเนาะพันหนวดเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับพริกข้าวคั่วหัวหอมพี่น้องเอ้ย น้ำปลาผงชูรสพี่น้องครับสูตรเด็ดพี่น้องครับนี่ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องครับอาหารข้างละที่ปีละหนแม่นบ่ครับพี่หนวด
ครับผม
พี่มอดไม่ได้ออมนะพี่เนาะ
แมนครับ
มื้อนี้ผมลองซั่วเบิ่งก่อนพี่น้องครับมื้อนี้เฮา
อืมครับ ส่วนน้องงัวด้วยครับเนี่ย
ซั่วซั่วซั่วเพิ่นว่า
มันเนี่ย
พี่น้องเอ้ยนะ
ครับ
สุดยอดเลยพี่เนาะ อ๋อคนเข้ากันลองซิมเบิ่งดูพี่เป็นไดซั่วน้องงัวเฮา เป็นได เป็นได
เติมปลาอีกแล้ว
น้ำปลานิดนึงว่ะพี่ แล้วบานนี้ได้การแล้วเราเพชรพอดีแล้วนะพี่เนาะ
ครับบัดนี้
เพชรโอเคแล้ว อ๋อพี่น้องครับพอดีแล้วพี่น้องครับพี่มอดว่าปะเนี่ย
ครับผม
อ่ะเอาลงเลยพี่มอดเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพวกหอมพวกนี่อย่างแน่แหละพี่น้องครับผัก โอ้ครับอันนี้พักแพ้วมาไปครับให้หนวด
มาแล้วมาแล้ว
ผักแพรผักอย่างเราอยู่ในนี่แหละพี่น้องครับครับคนไหนเฮาปุ้ยสุดยอดเลย
สะระแหน่หอมครับ
นี่พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับเมนูเด็ดๆวันนี้นะครับเนาะ
ครับ
ป๊าดไม่หนวดว่า
เนี่ย
ถึงใจว่าให้หนวดตัวเนี่ย
ครับถูกใจครับ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมือเนี่ยมาพี่น้องครับผม
แล้วพี่น้อง
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ
แล้วพี่น้อง ครั้งแรกนะ
เกือบ3 เดือนนะพี่มอสเนาะ
ครับผม
เพราะว่าครั้งล่าสุดนี่ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
น้องแดงเพิ่นออกไปนะครับมื่อนี้พี่น้องคำแสนแต่ว่าสาวพี่มอสนี่ครั้งแรกบอพี่มอส
ครั้งแรกเลยครับเนี่ย
ไม่ได้กินตั้งแต่วันไหนแล้วพี่
ป๊าดผมก็ หลายปีอยู่ครับ
น้องวัวสดๆที่เต็มที่เนาะ
ครับ ครับมันส่วนมากมันสิกินแต่เนื้อ <laughs> แต่น้องงัวนี่หายาก
<laughs> ครับผมครับผู้ใดบ่ได้เลี้ยงวัวตั้งแต่นี้บ่ได้ค่อยได้กินเด้
ครับผม
หรือว่าผู้เลี้ยงแท้เพิ่งกะผู้กินเพิ่งก็ไปขายตลาดเนาะแต่ว่าส่วนมากที่หน่อยแล้วครับที่จะไปพ่อส่วนมากเป็นน้องวัวนมส่วนมากกลัว
ครับ
ไปได้พี่แซ่บบ่น้องวัวธรรมศาสตร์เฮา ไปได้ครับพ่อหนุ่ย
แซ่บครับแซ่บ
โอ้ยมากเข้าไปพี่น้องครับพ่อหนุ่ย <laughs> เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้องครับผม ต้มซั่วน้องงัวพี่น้องครับผมของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับป๊าดพี่น้องครับคุณนะ มักไข่สาแน่มีผาอ้อมแน่พี่มอนเนาะหักกล้วยแน่
ครับ
ครับ
มันแตกต่างกันบ่กับอันนั้นกับอย่างกอกกับข้าวออม
อืม
ต่างกันบ่
กระจางอยู่ครับ
แซ่บคนละแบบบ่
ครับแต่ว่ามันแบบ
เลยพี่น้องนะ
เน้นผัก
ผมมาออมอยู่แบบนึงเนาะอุ้ยเนาะ
ครับผม
โอ้ลังอุ้ยแล้วมันหอมหลายเลย <laughs> พี่มอสใส่หอมหลายพวกเว้ย
ผักอีตู
โอ้ เจอพี่อันนี้บ่มีหอมบ่เนี่ยพี่มอส
มีคือกันครับ
มีแต่หน่อยบ่
แต่หน่อยอยู่
อันนี้เขาแกงหอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนล่ะ เข้ากันบ่ล่ะพี่มอส
ครับ ไปผมมัก
แซ่บอีก
ครับผม
ยุง
ว่ะ เข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แกงหอยกับน้องงัว
เลยพี่น้องนะพี่น้อง อืม
แล้วก็ปิ้งปลา
สุดยอดเลยพี่น้องครับผมมื้อนี้เฮา ผมส่วนน้องงัว ว่าพ่อสมุนเขาในบ้านแล้วนะพี่มอนเนาะ
ครับผม
ลุงฝนไปบอกกินพี่น้องเอ้ยน้องงัวไปแล้วบ่ถือกันบ่
หากินยาก
บ่มักเด้ พวกบางคนบ่เห็นจังซี่บ่ว่าขี้เดียดว่า เป็นอายุอาญะไปว่า ตัวครับพี่มอสว่านี่แหละของแซ่บเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
คนใดนึงบ่ได้กินในงานได้อพ่อหนวดเนาะปีละเทื่อได้บ่
ไว้ เที่ยวนะ
งัวตัวนึงนี่ปีละเทื่อได้พี่น้องครับจังได้กิน
พี่น้องเอ้ย
จำเค
คำบอกลูกก็บ่ได้กินเด้
รื่องในงัวนั่นล่ะ
แม่นบ่พี่
เครื่องในงัว
นี่พี่น้องครับผมมาไข่สานะ
ปีนั้นแห้งเซ็กตัวออกลูกหูเมียเนาะ
บ่ผมนะ
ออก ออกก็ <laughs> น้องกินแล้ว
บ่ได้กินท่าน บ่เฝ้าบ่ได้กินเด้ มาขึ้นกับเฝ้าเด็กเกือบน้าอุ้ยเนาะ
ครับผมตี 1ครับ
โอ้ยเพิ่นจะออกจากตีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยืนอยู่เว้ย
คนจนเน่าไปเลยปะ มันตื่นเช้ามา
<laughs> เพื่อจะได้กินของแซ่บน้าอุ้ยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับผมกำลังฝากกันสำหรับคลิปหน้าคลิปหน้าน้าอุ้ยเนาะ
ครับ
คลิปต่อไปพี่น้องครับของวิถีอีสานเฮามีอย่างให้พี่น้องเบิ่งที่ใจเรื่องเนาะ
เอาต่อไปพี่เนาะ ครับ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคร
ตอนนี้ครับ ครับสัวัสดี
บ
ครับผม